แจ้งข่าว แจ้งข่าว คณะรัฐมนตรีไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปเดือนตุลาคม หกสาม ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นายอนุชา โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า วันที่ แปด กันยายน หกสาม ที่ผ่านมา ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานขยายระยะเวลาในการดำเนินโครงการมาตรการชดเชยรายได้ให้กับลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่ได้รับการช่วยเหลือของสำนักงานประกันสังคม ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า เรื่องประกันสังคมวันนี้ กระทรวงแรงงานได้ดำเนินการอยู่ในช่วงวันนี้สำหรับคนตกค้างที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา คือผู้ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ จ่ายเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนอะไรต่างๆเหล่านี้ ยังติดค้างเรื่องการแจ้งบัญชีของธนาคาร จึงขอเลื่อนจ่ายเงินไปเป็นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยประมาณ จากมาตรการดังกล่าว กำหนดระยะเวลาการจ่ายเงินเยียวยาไว้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการคืบหน้า จึงได้ขยายเป็นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ให้ทางสำนักงานประกันสังคม เร่งแก้ปัญหาเกี่ยวกับเลขที่บัญชีของผู้ได้รับสิทธิ์ ด้วยการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนแทน เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการนี้ได้รับเงินอย่างรวดเร็ว